สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็มี ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ก็วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เป็นข้อคิดด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ผู้สูงวัยเยอะ รวมถึงตัวของดิฉันด้วยนะคะ ก็ต้องวางแผนชีวิตให้ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าอายุเราเยอะเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็น เรื่องราวต่างๆ ซึ่งจริงๆเรื่องต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ จะบอกว่า โลกนี้อะค่ะ เป็นที่ดูบุญและบาป แล้วก็เป็นที่ทำบุญและบาปค่ะ นะคะ ก็ดูบุญและบาปยังไง อาจจะเล่าให้ฟังค่ะ พอดีก็มี มีเหตุการณ์นะคะ ดิฉันขายประกันชีวิตนะคะ อาริอันอยุธยาประกันชีวิต ก็มีลูกค้ามาขอปรึกษา เกี่ยวกับเรื่อง แบบสามีภรรยาเนี่ยเขาอยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยสองคนนะคะ อยู่ๆสามีก็หายไปเลย ออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็ไม่อยู่ นะคะ คราวนี้ น้องที่มาปรึกษาเนี่ยค่ะ เขาก็ มีทำประกันชีวิตให้สามีด้วย แล้วก็ทำประกันชีวิตให้ลูกด้วย แล้วก็ของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าปัญหาที่จะปรึกษาก็คือ อ่าประกันชีวิตของสามีเนี่ยค่ะ เขาอยากจะเหมือนขอเวียนคืน เพราะว่าจะได้มีเงินมาใช้จ่าย เพราะว่าสามีเงียบไม่ติดต่อเลยนะ โทรไปก็ไม่รับด้วย นะคะ ก็ขนาดอยู่กันตั้งนานนะ อยู่ๆก็หายไป แต่ก็มาทราบว่า ไปมี ความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นนะคะ คราวนี้ต่อ ก็เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยค่ะ ก็ประกันเนี่ย เนื่องจากประกันชีวิตนะคะ พอเป็นชื่อของใครก็ต้องเป็นบุคคลนั้นเท่านั้นค่ะ ที่จะดำเนินเรื่องได้ นะคะ แต่ว่าเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์ ก็สมมุติถ้าเสียชีวิตก็ตัวเขาก็มีมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลประโยชน์นะคะ แต่ก็ลืมบอกน้องว่าน้องก็จะต้องไปยืนยันเป็นผู้รับผลประโยชน์ด้วย เพราะเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ได้ ถ้าเราไม่ไปยืนยันนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคให้ด้วยค่ะ ก็แล้วก็ทำให้คิดถึงอะไรคะ เออแล้วเดี๋ยวก่อนมันมีอีกอันนึงด้วยค่ะ น้องก็เราก็บอกว่าโอเค โอกาสที่เราจะได้เงินก็คือเมื่อเขาตาย ตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเราไม่เราเป็นผู้ส่ง ถ้าเราไม่ได้เป็นคนส่งเบี้ยประกันเนี่ยกรมธรรม์มันก็จะมีมูลค่า แล้วแต่ว่ากรมธรรม์มีมูลค่าที่จะกู้จ่ายอัตโนมัติก็จะจ่ายไป หรือถ้าไม่พอก็จะเงินก็จะเหลือเท่าไหร่ณสิ้นปีนั้นก็จะได้เงินคืนนะคะ แต่ก็ต้องเป็นชื่อของผู้เอาประกันค่ะ คราวนี้น้องก็บอกอืมเดี๋ยวจะแช่งให้ตาย <laughs> นี่ ตัวของสุพิชาเองนะคะ ตัวของดิฉันก็มาคิดว่าดูดิตอน ถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย คงไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ จะแช่งให้ตายกันละ บอกไม่ต้องแช่งหรอก ยังไงก็ตายนะคะ แล้วก็ คนที่แช่งเขาว่า ดีไหมอะใช่ไหม ก็เขาไม่ได้ยินเลยค่ะนะคะ แต่คนที่คิดไม่ดีแล้วก็ มีอาฆาตมาตร้ายอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนที่ลำบากเองนะคะ คือจิตใจไม่ดีเศร้าหมองนะคะ ก็ แล้วก็อยากจะฝากว่า ขอให้เขาไปดี มีความสุขร่ำรวย มีเงินทองเยอะๆ แล้วก็มาคิดถึงคนที่เคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็มาดูแลลูกด้วยดีกว่าไหม นะคะ ค่ะก็ฝากไว้ค่ะนะคะ ฝากไว้คือฝากเรื่องของความคิดที่ถูกนะคะ ถึงแม้ตัวของสุพิชาเองอะค่ะนะคะ ตัวดิฉันศึกษาธรรมะ แต่ว่าก็มียังจะต้องดำรงชีวิต นะคะ ก็ยังต้องทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องทำงานค่ะนะคะ จริงก็น่าจะเกษียณใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทำได้ค่ะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้ เพราะว่าชีวิตต้องดำเนินไป นะคะ ก็ทำให้ดีที่สุด เพราะ อ่าอย่างการที่เราได้ศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ เป็นความรู้ที่ติดตามไปแล้วค่ะ ทุก ตลอดทุกสถานการณ์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ติดตามไปได้ทุกภพชาติ แต่ว่า ก็ เป็นเป็นทรัพย์อริยทรัพย์นะคะ จะพูดถึงว่า เงินทอง ถ้าในโลกนี้ถ้าเราไม่มีมันก็ลำบากนะคะ เดือดร้อนค่ะ ทุกคนก็ต้องมีเงินด้วยถึงจะอยู่สุขสบายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำงานแล้วก็มีเงินเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำงานสุจริตด้วยนะคะ <laughs> ก็ ทำแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ